สวัสดีครับ วันที่สองของเกาะสมุยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Plam CoCo Mantra Resort นะครับ อยู่ใกล้หาดละไมนะครับ ตอนนี้ ก็เราเข้ามาเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กๆก็ เดินไปสำรวจชายหาดกันแล้วนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องห้องที่เราจองนะครับ วันนี้เราจองเป็นห้องวิลล่านะครับ สำหรับที่ Plam Coco Beach นะครับ ราคา สองพันเก้าร้อย บาท รวมอาหารเช้านะครับสำหรับผู้ใหญ่สองคน ส่วนเด็กก็คิดเพิ่มคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับอาหารเช้า เดี๋ยวเรามาดูห้องกันดีกว่านะครับ นี่ห้องของเรา เตียงเป็นเตียงเตียงใหญ่นะครับ ก็ แล้วก็มีโซฟาตรงนี้สีสันสวยงาม นี่มีทีวี ทีวีแขวนไปสูงลิบเลย แล้วก็ เรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆโต๊ะทำงานเนาะ แล้วก็มี กระจกไว้แต่งหน้านะ ก็ที่วางของ ก็จะมีกาแฟชา นะครับ นี่ ไดร์เป่าผม กาน้ำร้อนนะ ตรงนี้เป็นตู้เย็น เอ่อ ตู้เย็นจะเป็นน้ำสองขวดนะครับ ก็ตรงนี้เป็นชั้นวางของ โดยรวมห้องนอนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เราจะไปดูห้องน้ำกันห้องน้ำจะรวมกับห้องเสื้อผ้านะครับอ่าคล้ายๆห้องเสื้อผ้าแหละ ตรงนี้จะเป็น ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าใหญ่ นี่ตอนนี้โอ้ กระเป๋าเด็กๆไปวางเรียบร้อยแล้ว ครับแล้วก็ นี่ห้องน้ำ ใหญ่บึ้ม อ่าตรงนี้จะเป็นส่วนเปียกนะครับส่วนอาบน้ำ แล้วก็มีอ่าง อาบน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็น ประตูไม่ใช่สิเป็นหน้าต่างเป็นม่านมูลี่นะเปิดออกไปดูข้างนอกได้ ก็ อันนี้ก็ทั่วไปนะครับอ่างล้างหน้า ประมาณนี้ห้องน้ำ เดี๋ยวเราเราไปดูข้างนอกนะครับตอนนี้เด็กๆหน้าห้องเราหน้าห้องเราก็จะมี เก้าอี้นั่ง รับลมชมวิวก็จะเห็น วิวทะเลนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นเปล ให้เรานอนชมวิว ไปดูเด็กๆกันดีกว่าเด็กๆไปสำรวจ ทะเลกันละ ไหนไปไหนกันละ เอ้า กลับมาแล้วเหรอ เอากลับมาแล้วเหรอ อ่า ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำ จะเป็นทะเลด้านหน้ามีชายหาด แต่ตอนนี้ เหมือนจะ น้ำยังไม่ลงเนาะ ยังเล่นหาดไม่ได้ โอเค ส่วนวิลล่าตรงนี้มีวิลล่าหนึ่ง ที่ อาคารหลัก อาคารหลักก็จะเป็น ห้อง ห้องพัก นี่ มองเห็นวิวทะเล ไปกัน
แม่หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เออหายไปไหนนะ น้องใหม่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทำให้ลูกเป็ดดื้อ
ฮะ
เหมือนลูกเป็ดกำลังเล่นทรายและตัวไปเปื้อน
เอาต้องไปอาบน้ำให้ลูกเป็ดอะสิ
แก้ว อาบน้ำไปลงตัว ลงหาย สะอาดแล้ว แล้วก็เล่นทรายเหมือนเดิม
เอออ้าว เปื้อนอีกสิ
แล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วก็เล่นทรายแล้วก็อาบน้ำเล่นทราย น้องมันยัง เยอะ
อันนี้หนูทำอะไรกันเนี่ย
หนูใช้ทรายผสมกับน้ำแล้วก็มาโรยแบบนี้ที่หนูเคยทำมุกลืมวิธีไปเลย ของมุกอยู่ตรงนู้นลืม
แล้วมันจะเป็นอะไรอ่ะ
วิธี มันจะเป็นทรายที่สูง
เออเหรอ
แค่ต้องเอามาผสมกันง่ายๆแล้วต้องทำไปเรื่อยๆเพราะว่ามันทำยาก
อ๋อ อ่ะตกลงมันยากหรือมันง่ายเนี่ย
มันยาก
ยากเหรอ
แต่การผสมอ่ะมันง่าย
อ๋อแต่ทำให้มันสูงยากใช่ไหม
ใช่ มันจะหยุดติ๊งๆ
<laughs>
พ่อเราไม่อยากวันนี้มันออกอ่ะทรายเนี่ย
ไหนมันได้สูงแค่ไหนอ่ะ
พ่อมาช่วยยกหน่อย อยากเอาทรายออกอ่ะ
ได้แค่นี้เหรอ
ได้สูงอีก
อ๋อ
แค่ต้องให้มันทำไปเรื่อยๆ
อ้าวล้มต่ำไป
โอ้ย ไม่หัก
โอเค ได้สูงแค่นี้แหละ <laughs> โอ้ยลงมาเล่นน้ำอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ยะไอ้ยะ นั่นไม่ ดีนะ พ่อวางด้วยนะ
น้ำอุ่นไหม
น้ำอุ่นมากเลยค่ะ
น้ำอุ่นมากเลยค่ะ
ปวดฉี่จะฉี่ใส่ลิลี่หลายวันแล้วนะ
<laughs> โอ้พระอาทิตย์ตกแล้วเอาตกไปแล้ว
ยิบ ยิบ
เกิดมานิ่งครับ
ก็มันเล่นจ้า
ผมไม่ค่ะค่ะ
อ่า
มีสี่คน จะไปเล่นทะเลค่ะ
ทำอะไรกัน อ๋อกินนมเอ้ยกินขนมก่อนใช่ไหม
ค่ะ
อ่าไปนั่งให้เรียบร้อยนะครับ
ขนมให้ตอนนี้ เราเล่น ทะเลแล้วก็ไปเล่นสระน้ำให้เสร็จแล้วเราก็ แล้วเราก็
กลับบ้านปู่
กลับบ้านปู่ ดีกว่านะคะ
ที่ อือหือ
วันนี้เลยเหรอ
ใช่วันนี้เราเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วก็ไป เล่นทะเลเล่นน้ำสระเสร็จแล้วเราอาบน้ำหนึ่งตัวแล้วก็ไป
ไปบ้าน
แล้วก็ไปขึ้นเรือเฟอร์รี่แล้วไปบ้านปู่
เย้หนูคิดถึงบิกกี้กับปู่อ่ะ
โอเค
เราจะไปหาบิกกี้ใช่ไหม
ไปหาบิกกี้ไปหาทุกคนเลย
เย้ บิกกี้สองคนเลย
อืม
คงจะดีใจนะ
จิกกี้สองคนเลย
มีที่สองคนเลยเหรอ
เขาเรียกว่าสองตัวเขาเรียกว่าหนึ่งตัวไม่ใช่สองคน
น้องแพรกินขนมอะไรเนี่ย
กินขนม
คนนั่นมันเป็นคนธรรมดาไม่ใช่หมา
อันนี้คือ
ตะวัน
ตะวัน
อร่อยไหมครับ
หนูชอบกินตะวัน
แดง
อร่อยไหมครับ
แค่เป็นตะวัน
อ่า <laughs> แต่อย่ามาทานเลนนะ นี่ ไปเข้าไปในห้องกัน
เฮ้ย
วันนี้ก็เล่นน้ำทะเลเหมือนเมื่อวานเหมือนเดิม
เฮ้ย ใช่
เพราะมันจะไม่ได้
แต่แดดจะร้อนหน่อยนะ
เพราะเด็กๆชอบเล่นน้ำทะเลก่อนแบบเนี้ยเพราะน้ำมันแบบขึ้นเพราะว่ามันน้ำสวยสะอาด
ดูแล้ว
ที่นี่ไม่มีคลื่นแรงลูก
คือแรงก็
พ่อ
ก็ลงไปเล่นเยอะได้
คลื่นไม่แรง
ไอ้มันเพื่อนแน่นะ
เปื้อนแล้วไปทิ้งถังขยะลูกถังขยะอยู่ในห้องลูก
ว้ายอันนี้คือไฟด้วย
เราจะมารีวิวนี่เล
นี่น้องขอไปเอาขนมไฟ
ย บอกกี้โอริโอเป็นรูปลัง
เป็น คุณแม่ คุณพ่อ
แบบนี้ น่ากินมากเลยค่ะ
อันนี้หนูเอาไปช่วยเป็นเค้กนะ
เราเราจะลองกินกันเอาชัววิธีแกะมันจะมีอะไรแบบนี้ให้นะคะ
มันเป็นเค้กเลย
ไหนที่แกะตรงไหน
นี่ นี่
อ๋อ
เราก็
แล้วทำยังไงต่อกดลงไป
กดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ค่อยๆเปิดขึ้นมาค่ะ
อืม
ก็จะได้แบบนี้แล้วเราก็หยิบออกมา
หนูขอหน่อย ขอดูหน่อยหนูหิว
นี่ ต่อไปนะคะ
งั้นเดี๋ยวหนูหิวแล้ว
ถ้าเราจะแกะมันแล้วก็ต้องฉีกมันนะคะ ถึงจะแกะ ถึงจะแกะได้เป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อ อือฮะ
ขอกินหน่อย
แล้วทำยังไงต่อ
ขอหยิบหน่อย
แล้วพอเราแกะได้แล้วเราก็หยิบขึ้นมากินนะคะ
โอเคแบ่งน้องด้วย
แล้วมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ไม่มีรูปเลยนะ
พ่อแกะให้หน่อย
อืม
เดี๋ยวเราจะมาลองแกะให้ดูค่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ลูกอะไรพ่อ
นี่แกะด้านนี้ค่ะ
พ่อลูกอะไรอ่ะ
ต้องใช้อะไรแกะนะคะเนี่ย
พ่อนี่คืออะไรอ่ะ พ่อนี่อะไรอ่ะ
ลิ้นจี่ลูก
ลิ้นจี่
มุกแกะได้ไหม
เฮ้ย
อ่า
เขาต้องแกะด้านนี้นะคะ
มันอยู่จากนี้แล้วก็มันนุ่มมาก
อ๋อพอแล้ว หยิบออกมาเลย
นี่
ไหนให้ให้ดูก่อนสิ
นี่ค่ะ
มันคือ
โอริโอ
คุรุโกะ
โอริโอ
พ็อกกี้โอริโอเหรอ
ใช่ค่ะ
อร่อยไหม <laughs>
เยอะเลยอ่ะ
ฮะ น้องอยากเล่นอะไร น้องลิ้นออกมาแล้วว่ะ น้องเขาอยากได้อะไรก็ได้ แต่เอาปูน
Uzmi Ado, reci thank you. Thank you.
Si rekao thank you? Hvala te. Si rekao hvala te?
เร็วเร็วใครจะไปถึงบันไดก่อนกันเร็ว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 
ไปว่ายน้ำมาดู
เร็ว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 หนูพลอยแล้วหนูพลอยแล้วหนูพลอย หนูพลอยแล้วหนูพลอยแล้ว
ชัยนะตรงนี้คือเส้นชัย
หนูพลอยจะถึงแล้วหนูพลอยจะถึงแล้วหนูพลอยจะถึงแล้ว
มาเร็วมาเร็ว ว่ายน้ำมาเหมือนประยูนละดึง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 
ประยูนประยูนชนะ
โอ้
หนูแพ้เธอเป็นปลาพยูนเหรอ
น้องแพ้ ตับตาทำไม
พ่อ รอหนูหน่อย
หนูพลอยเร็วหนูพลอยเร็ว
น้องแพ้น้องแพ้ว่ายน้ำหลับตาเหรอ
หนูพลอยเร็วหนูพลอยเร็ว
อยากจะเห็นข้างล่างจังเลย เต็มตัวระวังไป ออกว่ายน้ำไป อืมน้องก็ว่ายน้ำได้
อยู่ด้านหน้า
เนาะ น้องใหม่อย่าตีน้ำใส่น้องมุกนะ โอ้ดูดูน้องมุกไปแล้ว
ถ้าใครทำได้ตัวกับดักเจ็ดตัวนี้จะให้เราจะให้เงินตู้ ให้เงินแล้วก็ไปซื้อเรือ
อ๋อ น้องมุกตีน้ำ
วันนี้เราจะต้องแข่งในการ
เย้ มุกถึงแล้ว
เอาหลับตาด้วยเหรอ
เอาไป
ถ่ายนะ
โอเคไปเลย
ถ้าหนูไปถึงบนไดแล้วตอนหนูลงมาก็ถ่ายหนูนะ
โอเค
ให้เพลงถึงกับไหมเหรอ
เลยเอ้ย
ตามไม่ทันนะสิ
ถึงแล้ว
ว้ายว้าย ได้รางวัลมาอีกแต้ม
ลงมา
ถ้าตามไปถึงตรงโน้นแล้วหนู จะมีกับดักคือน้องให้น้องไปกับดักนะ
โอเคน้องมุกเป็นกับดักน้องใหม่แล้วน้องใหม่ลงมา เร็วสิลูก
ไปเลยเขาว่ายไปแล้ว
ไม่ไหว
หนูแพ้เขาเล่นของเขาได้คนเดียว
ตามต้องอยู่ที่เดิม ไม่เคยยอมแพ้คุณยอมแพ้เราได้เงินของคุณมาแล้ว
อย่าร้องน้องพลอย
พอมา มา
จะว่ายน้ำเหรอ
แพ้ว่ายน้ำ
ไม่
ไปไปบันได ไปโดดน้ำที่บันได
หนูจะไปหาพ่อ
ไม่กลัวเลย
แม่
ไปโดดลงบันไดมาแล้วเดี๋ยวเราไป
มาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไม่หรอก
แม่ถามว่า
ถ้าหนูได้หนึ่งรางวัลหนึ่งร้อยเก้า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  เป็นรางวัลที่เงินเยอะที่สุด ใครจะไม่ถึงบันได
อ่ะ
เลิก
แต่จะไม่ถึงบันไดเหรอ
ก่อนได้ไหม
ได้ลูก
ช่วยไปหาแม่
เอาว่าแบบไม่อ่ะ
มามาหาแม่มาปะ